เมืองลับแล วิถีอุตรดิตถ์ เหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก จังหวัดอุตรดิตถ์มีอดีตความเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นดินแดนที่มีการพบว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ อีกทั้งยังมีบันทึกทางโบราณสถานและโบราณวัตถุสืบทอดความเป็นมาของผู้คนมาอย่างยาวนาน เราไปทำความรู้จักอุตรดิตถ์ผ่านคำขวัญกันนะครับ เหล็กน้ำพีลือเลื่อง บ่อเหล็กน้ำพีเป็นแหล่งสินแร่เหล็กตามธรรมชาติ ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำพี หมู่หนึ่ง ตำบลน้ำพี อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ แร่เหล็กจากบ่อเหล็กน้ำพีไปถลุงทำอาวุธเพื่อใช้ในการศึกสงครามมาตั้งแต่สมัยโบราณ บ่อที่สำคัญและสงวนใช้สำหรับพระมหากษัตริย์มีอยู่สองบ่อ นั่นก็คือ หนึ่ง บ่อพระแสง และ สอง บ่อพระขัน เมืองลางสาดหวาน หลวงพิบูล เจ้าเมืองลับแลสมัยนั้นเป็นคนที่เกิดบ้านนาโป่ง ตำบลฝายหลวง สมัยไปติดต่อราชการบางกอกหรือว่าเมืองหลวง จะล่องเรือตามน้ำไป ตอนเข้าประชุมข้าราชการ มีเจ้าเมืองจากทางใต้ เอาลางสาดมาแจกให้ชิม เป็นการผูกไมตรี และแนะนำผลผลิตทางการเกษตร เทศกาลลางสาด ลองกองหวาน เป็นแหล่งปลูกลางสาดหวานที่มากที่สุดในประเทศไทย มีคุณภาพดี และมีรสชาติที่หวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัยดาบหักเกิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหักตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ และหมู่ที่หก บ้านห้วยคา ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งมีที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบหก ไร่เศษ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภายในมีการจัดแสดงโชว์ประวัติพระยาพิชัยดาบหักและมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น มีรูปอนุสาวรีย์พระยาพิชัย และลานสวนกว้าง ถิ่นสักใหญ่ของโลก อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านปางเกลือ ตำบลน้ำไคร่ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นอุทยานแห่งผืนป่าเบญจพรรณที่มีเนื้อที่ สองหมื่นสองพัน ไร่ ไฮไลท์ก็คือต้นสักใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี และในพื้นที่อุทยานยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่ง เช่น ต้นสักใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยคำขวัญประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ทั้งป่าเขา น้ำตก และสถานที่ทางประวัติศาสตร์ เป็นจังหวัดที่เงียบสงบและบรรยากาศดี หากใครที่กำลังจะหาที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เราขอแนะนำจังหวัดอุตรดิตถ์